ดีนะที่ไม่ได้ไปไกลกว่านี้เนี่ย อย่างนั้นขับกันปั่นแย่เลย
ก็เป็นภาพจำ ที่มาถึงห้องแล้วทุกๆครั้งผมก็จะยกจักรยานเข้าแบบนี้ ในทุกๆวัน วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับความที่รู้สึกไม่ดีหลายๆอย่างเลย ผม จะไปที่พิพิธภัณฑ์หอยนะ แต่ว่าก็ โดนเรียกตัวไปทำงานตอนเที่ยง ถามว่ารู้สึกไม่ดีไหม ก็ต้องบอกว่ามาก
โอเคผมไปพักเลยนะ เพราะว่าผมเข้าตอนเที่ยงอ่ะมัน ออกประมาณ3 ทุ่มผมก็ได้ละหมาดเรียบร้อย ทำงานดีกว่าเดี๋ยวสาย 11:40 ละ อุ้ย สายแล้ว ถึงละ เวลาเหลือๆเลย เอาจริงปั่นประมาณ 5 นาทีไม่ถึงเจอผู้บุกรุก
ก็เป็นวัว2ตัวที่เราเห็นอยู่เสมอ นี่ก็เป็นตอนกลางวัน คงเป็นภาพชินตากับใครหลายๆคนที่เข้ามาดู กับการกินข้าวมื้อต่างๆของผม
ไปไหมเนี่ยบางเย็นนะ ไปมาดีกว่า ฝนมาเดี๋ยวผมจะกลับไปห้องพักก่อนเดี๋ยวยืมรถบังเขาไป แต่ดูครับผมไม่ดูฝนมาแล้ว
นี่ก็เป็นเวลา6โมง ที่จะมีรปภ.หรือบังซี มาคอยดูแลทำความสะอาด และวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตก ผมโดนเข้างานพร้อมบัง เพื่อที่จะให้มาเรียนรู้งาน เพราะในวันพรุ่งนี้ผมต้องเข้างานรอบดึกแทนบังซี ผมรู้สึกหวั่นใจนิดๆ ผมตั้งคำถามกลับไปว่า สิ่งนี้หรือเปล่าที่เรา ตั้งเป้าหมายที่จะมาทำงานที่นี่ มันใช่จริงๆหรือเปล่า
ต่างจากพัทลุงไหมครับ ที่นี่ต่าง
ผมยังถามตัวเองอยู่เสมอว่าเรามีความสุขอยู่ไหมตอนนี้ กับที่นี่ ผมถามคำถามกับตัวเองหลายครั้ง จนได้คำตอบที่แน่ใจอีกครั้งว่า เป้าหมายของเราก็แค่มาเก็บประสบการณ์ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มาทำความฝันในวัยเด็กให้เป็นจริง แบบที่เคยตั้งใจไว้ในตอนแรก
ไก่อยู่บนเป็ดไปตักอะไรก็
มันแย่ผมนะ
แกงพุงปลาไก่ต้ม
บ้านไหนเราไม่
การมาอยู่ไกลๆบ้านแบบนี้ มันทำให้ผมมีความรู้สึกหลายอย่าง
อันนี้มันนับ
กับที่นี่ กับผู้คน และกับสิ่งรอบตัว
ไอ้ช้างกาซีนี่เนี่ยโซ่คนนี้คืนนั้นไปหามาเลยวะ
เกี่ยวแมนยู
แต่ต้องรู้หลักการทำงานรู้วงจรเกี่ยวกับเหมือนกับ magnetic ตัวนี้ทำงานอย่างนี้นะสั่งอะไรหรือว่า overload ตัวนี้สั่งอย่างไร selector ตัวนี้ต้องผ่านอะไรบ้างต้องผ่าน
ก็โอเค วันนี้เข้าตอนเที่ยงแล้วก็ออกตอน3 ทุ่มนะ ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 35แล้ว เซ็งเลยอ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เข้าดึก 3 ทุ่มออก6 โมง หนีมาขนาดนี้ยังเจออีกอ่ะ โอเคก็ลองดูว่าอาจจะดีก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะไปแปรงฟันแล้ว กลับไปจะได้อาบน้ำแล้วก็นอนเลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปละหมาด แล้วผมก็จะชาร์จโทรศัพท์ไว้ด้านบน
บันทึกสำเร็จค่ะ
กลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้บรรยากาศประมาณ 3 ทุ่ม 10 นาทีโคตรเหนื่อยเลย ทางก็มืดจัดมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตอน3 ทุ่มที่นี่แล้วกัน
ผมได้ประสบการณ์หลายอย่างจากที่นี่ ได้เจอคนที่ดี ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ในสิ่งที่เราเคยรู้แล้ว แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เราเคยรู้มา วิชาชีพ ผู้คน ผมรู้สึกว่าบางครั้งการได้เดินทาง มันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่ง ถ้าจะบอกว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง ผมก็คงโกหกแหละ เพราะว่าในการเดินทางมันมีอยู่หลายอย่างมาก เพื่อน ประสบการณ์ สิ่งรอบตัว ล้วนจะเป็นสิ่งสวยงามทั้งนั้น ผมใช้ชีวิตช่วงนี้ ไปอย่างช้าๆ และไปด้วยกับความทรงจำที่ผมอยากจะเก็บไว้ ก็ขอให้ชีวิตของทุกคนเต็มไปด้วยกับเป้าหมายและก็ความฝัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีและมีความสุขในทุกๆวัน ส่วนผมก็พยายามที่จะทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม